PM สองจุดห้า ถ้ายังอยู่ ระวังมะเร็งปอด PM สองจุดห้า จัดเป็นสารก่อมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งปอด เป็นเหตุให้คนไทยเสียชีวิตสูงเป็นสี่เท่าของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรทางบก พอลิตินจะเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของเซลล์ ทดแทนความเสื่อมของเซลล์ที่ผิดปกติด้วยจำนวนเซลล์ที่ดีขึ้น และเสริมภูมิคุ้มกันเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาว ด้วยกระบวนการนิวคลีอิกแอซิด และจำกัดการแพร่กระจาย โดยการช่วยควบคุมการแบ่งเซลล์ไม่ให้เซลล์ผิดปกติแบ่งตัวเร็วจนเกินการแก้ไข ด้วยนวัตกรรมโภชนะบำบัดระดับเซลล์ พอลิติน หากมีประโยชน์โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ